ภาพทุกภาพคือความทรงจำที่แหม่มจะจดจำไปแบบไม่มีวันลืมไปชั่วชีวิต ว่าครั้งหนึ่งแหม่มได้มีโอกาสไปประเทศอังกฤษกับท่านอาจารย์แม่ ดร.ทิติรัตน์ วิชัยดิษฐ อาจารย์ปู่ธนาชัย โรจน์อร่าม และเพื่อนกลุ่มธรรมะสบายดี คือพี่ลูกตาล น้องแนนซี่ และคุณแก้วตา ในงานฝังลูกนิมิตและปฏิบัติธรรม ณ วัดศรีอินทราอตุลา กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน ถึงวันที่ 10 กรกฎาคม ปี 2562 พวกเราเป็นกลุ่มเล็กๆ แต่ไม่เล็กในสายตาของคนไทยในอังกฤษ ทุกคนรู้จักเราในนามกลุ่มพระเจ้าตาก ทำงานเพื่อสังคม ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช การสวมชุดไทยที่สวยงาม เป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทย เป็นจุดเด่นแก่ผู้พบเห็น ทำให้พวกเราได้พบกับกัลยาณมิตร พาพวกเราเดินทางไปเที่ยวประเทศเวลส์ ประเทศที่สวยงามหนึ่งในโลก ที่ใครๆก็ฝันอยากจะไปเที่ยว พวกเราได้รับการดูแลแบบ VIP ไม่ใช่เหตุบังเอิญ แต่เป็นเพราะบุญถึง คำคำนี้ที่ท่านอาจารย์แม่ท่านได้กล่าวไว้ หากเรามีความเชื่อมั่นและศรัทธา และปฏิบัติตามที่ครูบาอาจารย์สอน เมื่อถึงเวลา เมื่อบุญถึง เราก็จะได้รับในสิ่งที่เราต้องการ แหม่มได้รับความรักความเมตตาจากท่านอาจารย์แม่ ได้มีโอกาสเข้าร่วมกลุ่มธรรมะสบายดี ได้เดินงานบุญอย่างที่ตั้งใจไว้ ได้เห็นการปฏิบัติธรรม การสวดมนต์จากท่านอาจารย์แม่ เป็นต้นแบบที่ทำให้แหม่มได้ปฏิบัติตาม ด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธา ไม่ลังเลหรือสงสัย ทำทันที ภาพความทรงจำเหล่านี้ถึงได้เกิดขึ้นค่ะ ด้วยรักและศรัทธาจากหัวใจ แหม่มสิริปิยา โคตรทอง